สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆพอจะเดากันได้ไหมคะว่าวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนหนูเรื่องอะไร ถ้านักเรียนนะคะสังเกตจากภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีรูปเหรียญเงินกำลังกระพริบอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนหนูในเรื่องเงินค่ะ ครูจะมาสอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักกับเงินและมูลค่าของเงินค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ 1. รู้จักเงิน 2. การแลกเงินเหรียญ และ 3. การบอกจำนวนเงินค่ะ เรามารู้จักเงินกันค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นธนบัตร 1,000 บาท ซึ่งมีมูลค่า 1,000 บาทนะคะ ลักษณะของธนบัตรจะมีลักษณะใหญ่ที่สุดในบรรดาธนบัตรชนิดอื่นๆค่ะ และมีสีเทานะคะ ภาพต่อมานะคะจะเป็นธนบัตรฉบับละ 500 บาท ซึ่งมีมูลค่า 500 บาทนะคะ ลักษณะของธนบัตรจะมีสีม่วง และมีขนาดรองลงมาจากธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นธนบัตรฉบับละ 100 บาท ซึ่งมีมูลค่า 100 บาทค่ะ ลักษณะของธนบัตรนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นธนบัตรฉบับละ 50 บาท ซึ่งมีมูลค่า 50 บาทนะคะ ลักษณะของธนบัตรนะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ ต่อมานะคะ ธนบัตรฉบับละ 20 บาท มีมูลค่า 20 บาทนะคะ ลักษณะธนบัตรนะคะจะเป็นสีเขียว ภาพข้างบนนะคะคือธนบัตรในรุ่นปัจจุบันค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ คือธนบัตรในรุ่นก่อนค่ะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญ10 บาท มีมูลค่า 10 บาทค่ะ ลักษณะของเหรียญนะคะ วงกลมรอบนอกนะคะ จะมีสีเงิน และวงกลมด้านในนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีทอง ซึ่งมีขนาดความหนามากกว่าเหรียญชนิดอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญ5 บาท มีมูลค่า 5 บาทค่ะ ลักษณะของเหรียญนะคะจะเป็นสีเงิน และมีขนาดบางกว่าเหรียญ10 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นเหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทมีมูลค่า 2 บาทนะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะจะเป็นสีทองและสีเงินนะคะ นักเรียนเคยเห็นเหรียญ2 บาทในลักษณะแบบไหนกันบ้างคะ ต่อมานะคะ เหรียญ1บาทค่ะ เหรียญ1บาทมีมูลค่า1บาทนะคะ ลักษณะของเหรียญจะเป็นสีเงินค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเหรียญ50สตางค์ มีมูลค่า50สตางค์นะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ จะออกสีทองแดง และสีทองค่ะ ปัจจุบันนะคะยังพอเห็นอยู่บ้างในร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าค่ะ เหรียญสุดท้ายนะคะ คือเหรียญ25สตางค์ มีมูลค่า25สตางค์ค่ะ ลักษณะของเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญเล็กที่สุดในบรรดาทุกๆเหรียญนะคะ และมีสีทองแดงค่ะ ปัจจุบันนะคะยังพบการใช้เหรียญ25สตางค์ในร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าอยู่นะคะ เนื้อหาต่อมานะคะ การแลกเงินเหรียญค่ะ เหรียญ1บาทนะคะ สามารถแลกเหรียญ25สตางค์ได้ทั้งหมด4เหรียญค่ะ นั่นหมายความว่าเหรียญ25สตางค์4เหรียญมีค่าเท่ากับ1บาทนั่นเองค่ะ และเหรียญ1บาทนะคะ สามารถแลกเหรียญ50สตางค์ได้2เหรียญ นั่นหมายความว่าเหรียญ50สตางค์2เหรียญนะคะ มีค่าเท่ากับ1บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแลกเหรียญ5บาทนะคะ เหรียญ5บาทสามารถแลกเหรียญ1บาทได้ทั้งหมด5เหรียญ นั่นหมายความว่าเหรียญ1บาท5เหรียญมีค่าเท่ากับ5บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การแลกเหรียญ10ค่ะ เหรียญ10นะคะ สามารถแลกเหรียญ5ได้ทั้งหมด2เหรียญค่ะ นั่นหมายความว่าเหรียญ5 2เหรียญมีมูลค่าเท่ากับ10บาทนั่นเองค่ะ และเหรียญ10นะคะ1เหรียญสามารถแลกเหรียญ1บาทได้ทั้งหมด10เหรียญเลยค่ะ นั่นหมายความว่าเหรียญ1บาท10เหรียญเท่ากับ10บาทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้จักเงินและวิธีการแลกเหรียญไปแล้วนะคะ เนื้อหาต่อมาจะเป็นการบอกจำนวนเงินค่ะ จากภาพมีจำนวนเงินเท่าไหร่คะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจากภาพนี้เป็นธนบัตรฉบับละ100บาททั้งหมด3ฉบับใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าเป็นจำนวนเงิน300บาทนั่นเองค่ะ เราลองไปดูภาพต่อไปกันค่ะ จากภาพมีจำนวนเงินเท่าไหร่คะ จากภาพนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีธนบัตรฉบับละ20บาททั้งหมด4ฉบับใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่ามีจำนวนเงินทั้งหมด80บาทนั่นเองค่ะ มาดูภาพต่อไปกันค่ะ จากภาพมีจำนวนเงินเท่าไหร่คะ จากภาพนี้นะคะจะเป็นเหรียญ10 บาททั้งหมด 4 เหรียญใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นภาพนี้มีจำนวนเงินเท่าไหร่คะ 40 บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ จากภาพนี้เป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีธนบัตรฉบับละ 20 บาทอยู่ 2 ฉบับใช่ไหมคะ ซึ่งมีมูลค่า 40 บาท และมีเหรียญ 10 บาททั้งหมดอยู่ 2 เหรียญ ซึ่งมีมูลค่า 20 บาทใช่ไหมคะ และเหรียญ 5 อยู่ 1 เหรียญ มีมูลค่า 5 บาท จากภาพนี้นะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ จากภาพนี้นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 65 บาทค่ะ จากภาพที่ผ่านมานักเรียนสามารถรวมเป็นจำนวนเงินให้ครูได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูภาพสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ จากภาพนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ และมีธนบัตรชนิดใดบ้าง เด็กๆลองมาดูกันนะคะ จากภาพนี้นะคะ มีธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทอยู่ 1 ฉบับใช่ไหมคะ ซึ่งมีมูลค่า 1,000 บาทนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ มีธนบัตรฉบับละ 500 บาทอยู่ 1 ฉบับใช่ไหมคะ มีมูลค่า 500 บาทค่ะ และต่อมานะคะ ธนบัตรฉบับละ 100 บาทอยู่ 3 ฉบับ ซึ่งมีมูลค่า 300 บาทใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะคิดได้ไหมคะว่ารวมเป็นเงินเท่าไหร่แล้วคะ ทีนี้นะคะเรามาดู 2 เหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญแรกนะคะก็คือเหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทมีมูลค่า 2 บาทใช่ไหมคะ และเหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญ50 สตางค์มีอยู่ 1 เหรียญซึ่งมีมูลค่า 50 สตางค์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูจำนวนเงินกันค่ะ ว่ารวมเป็นเท่าไหร่ จำนวนเงินที่เด็กๆรวมมานะคะ เป็น 1,802 บาท 50 สตางค์นั่นเองค่ะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้จักเงินแล้วก็มูลค่าของเงินกันไปแล้วเนอะ แล้วก็วิธีการนับเงินนะคะว่าเป็นยังไง ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจะต้องนับเงินให้ถูกต้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ ไว้พบกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ